ว้าวเลยครับ โอ้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับ
Right here.
อยู่นี่แล้วนะครับพวกเรา
Oh, thank you so much.
นี่คือติดอุโมงค์เลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับ มาครับมาครับบีบีน้องๆแฟนๆช่องเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ BM เจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่สนามนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นแมตช์ตำนานนะครับของ manchesterunited เจอกับตำนานของเซลติกครับ บรรยากาศนี้เนี่ย PM มาสายนะ แต่ว่าก็ยังพอแทรกตัวเข้ามาอยู่ในซอกหลืบนะครับ ซึ่ง ฝั่งนู้นเนี่ย ถ้าเราดูนะครับ จะเห็นว่าดาร์เรนเฟลตเชอร์มานะ แล้วก็มีเวนรูนี่มาแล้วนะ เดี๋ยวเราดูมาลุ้นกันแล้วกันว่าจะได้ถ่ายด้วยกันหรือเปล่า โอ้ยโชคดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเดินมาทางนี้ด้วย ดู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 
เข้ามาคุยกันสดสุด อบอุ่นเป็นกันเอง feel ครอบครัวแบบ สุดๆ มาครับมาครับมาชมเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น exclusive for you มาครับมาครับมาชม Theater of Dreams จากสนามสู่หน้าจอที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครับมาครับ เข้ามาทักเข้ามาพักใจ มาเติมพลังอันสดใสเพราะนี่คือช่องฟุตบอลที่ให้คุณมากกว่าฟุตบอล plus plus
รูนี่ รูนี่ แล้วนี่ก็คือไมเคิลคาริกนะครับ โอ้โหสูงเพรียวมากๆ สุดยอด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับ ถึงเวลาที่เราจะเข้าสนามกันแล้วนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าเรียบร้อย ก็ เราก็สแกนตั๋วไปเลย
feel ครอบครัวแบบ สุด
โอเค เราก็แค่ สแกนตั๋วที่นี่นะครับ แล้วก็เข้ามาได้ ตรงนี้นะครับเป็นบล็อก W105 นะครับ W ก็คือตัวที่เป็น West นะครับ West Stand ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาในสนามนะครับ เดี๋ยวเปรมจะแนะนำเรื่องของการดูตั๋วให้นะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในแล้ว แล้วนี่ก็คือบรรยากาศ ด้านในครับ ทีนี้ เราดูนะว่าที่นั่งเราเนี่ยเป็นเบอร์ 59 นะครับ เราเข้าถูกบล็อกแล้วนะเป็น 59 นะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น seat ที่นั่ง 55 ถึง 28 เราก็จะต้องเดินไปอีกหน่อยนะ และนี่ก็เป็นห้องน้ำเดี๋ยวมาส่องกัน บล็อก W105 อ่ะใช่ถูกต้องแล้วบล็อก W105 นะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วเราก็ดูที่นั่ง 81 ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาเป็น 59 เราก็ต้องเดินไปทางด้านซ้ายนะครับ 81 ขึ้นไป มา นี่คือบรรยากาศเนาะ บรรยากาศของสนามตรงนี้เลย นี่คือติดอุโมงค์เลยนะ นี่ครับ อุโมงค์อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ที่นั่งเราก็จะเป็นชั้น GG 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 ก็คืออยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ นั่ง 59 มันก็จะมีชื่ออยู่นะครับ นี่ 68 59 ก็จะมาทางนี้ 59 ก็คือตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ PM อยู่ที่ stand ฝั่ง West นะครับ หรือฝั่งตะวันตก ซึ่งจองยากมากๆนะครับ ถ้าเป็นนัดธรรมดาเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นที่ของแฟนที่เป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลองดูนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์เนาะ นี่เลย ซึ่งจริง ๆ แล้วจองยากมากนะ แต่ว่าเป็นแมตช์ตำนานก็เลยพอจะสอดแทรกหาเข้ามาได้นะครับ นักเตะก็จะออกมาทางอุโมงค์แบบนี้ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้มารอนักเตะแบบนี้ข้างหน้าอุโมงค์ของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมาก เดี๋ยวรอดูติดตามพร้อมๆกับ PM เลยครับ แทรกตัวมาอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู moment ที่นักเตะเดินออกมากันครับ
Manchester United legend.
ว้าวเลยครับ โอ้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับ เคยเห็นแต่ดูในทีวีอ่ะที่เขาออกมาจากสนามนะครับ ตอนนี้ได้มาเจอเองโอ้โหมันดีมากๆเลยครับ
ปีศาจแดงในรวมพวกเรามาครับมาครับมาชมเราและพาไปความฝัน จากสนามสู่หน้าจอและชีวิตนักเตะ ในมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น มาครับมาครับเข้ามาทักเข้ามาทักใจมาเติมพลังสดใสเพราะนี่คือช่องฟุตบอลที่ให้คุณมากกว่าฟุตบอล Plus Plus Come on BM เขาเป็นเด็กผีแดง born to be ก็เลือดมาเป็นสีแดงแมนยู only ทุกยุคทุกสมัยจะว่าตัวแชมป์หมดทุกแถวที่กินแฮวตลอดทั้งปีขอ support เต็มที่จากเด็กคนหนึ่งที่ใจรักวิ่งตามความฝัน
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับ มันเหมือนกับเราได้เติมเต็มความรู้สึกใหม่ ในวัยเด็กที่เรา ดูแมนยูมาแล้วเราชอบนักเตะเขามากๆนะครับ ตอนนี้มาอยู่ด้านหน้าเราหมดแล้วนะครับ
PM มาไลฟ์แล้วครับ เข้ามาคุยกันสดๆอบอุ่นเป็นกันเอง feel ครอบครัวแบบ สุดๆ มาครับมาครับมาชมเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น Exclusive for you มาครับมาครับมาชม Theater of Dreams จากสนามสู่หน้าจอที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครับมาครับ เข้ามาทักเข้ามาพักใจ มาเติมพลังอันสดใส เพราะนี่คือช่องฟุตบอลที่ให้คุณมากกว่าฟุตบอล plus plus ยินดีต้อนรับสู่ดาวของพวกเราครับผม กดไลค์กดแชร์
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ ตอนนี้นักเตะกำลังเดินกลับเข้าอุโมงค์นะครับ และตอนนี้นะครับ PM อยู่ไม่จบแมตช์นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกมารอนักเตะดีกว่านะ นานๆนักเตะของพวกเรานะครับ จะมี จังหวะที่ออกมาแบบนี้นะครับ PM มารอดีกว่า ตอนนี้นะครับแต่หลายคนก็รู้เนาะแล้วก็เลยออกมาก่อนนะ มารอนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับ ว่าเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ วันนี้จะได้นักเตะคนไหนมาเพิ่มนะครับใน การเซลฟี่นะครับ วันนี้ นี่นะครับ ตอนนี้เต็มหมดแล้วครับ แล้วก็แมตช์ตำนานจบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราแค่รอนักเตะออกมานะ อยู่นี่แล้วนะครับ พวกเรา
มาครับมาครับ
และนี่คือทั้งหมดของบรรยากาศรอนักเตะในตำนานของพวกเราครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดติดตามเจ้าที่ Old Trafford ใน YouTube แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พวกเรา